บายดีพี่น้อง
พี่ทางนี้เด้
พี่น้องเพิ่นว่าอยากฟังเรื่อง อุ๋งอิ๋งใส่ชุดดำมื้อนั้น
สบายดีพี่น้องมื้อนี้
ทำดีอะไร
บรรยากาศ
นี่
นี่พอวันแล้ว
ข้างหลัง
ครับ FC ครับ
ขับรถหกล้อคันใหม่พี่น้อง
ของวัน
นี่แหละพอวันที่ขับรถให้ยูโรกับแม่ปูขี่
แม่ ปูชี
เอายูโรเมียสิ
เมียแล้ว
ไปเรียน
เดี๋ยวนี้ครับไอ้ดวงวิญญาณขี้ครับ
ฮะ
เนี่ยมาแต่ไกลๆขออนุญาตด้วยครับขออนุญาตด้วย
เอาเจริญพรเจริญ
<laughs> เจริญพร
อีหลีเลยผมมั่นใจเลย
เพราะมื้อนั้นมื้อไปอัน
เอาไม่ยังเฮ็ดกัน
เนี่ยมาแต่คุณแม่
มื้อไปงานบวชหลานอัน
เอา
ไอ้เด็กน้อยย่างมาไหวอีหลีไหมผมก็นั่งหนาวผมก็นั่งห่ม
เด้
ท้าเพียง
มือสิเนาะ
ท้าเพียง
นั่งห้องเรียน
ผมเนี่ยมาว่าแม่นอีหลีครับ
เจริญพรนะญาติโยมนะ
ผมว่ามันจากบ่ล่ะ
เจริญพรญาติโยม
โอ้ย นี่
พี่ธรรมาสนิมนต์มาจัด
นั่งผิงไฟยิงก็ยิงสิแหละผมก็ห่มผ้าอีเด็กน้อยย่างมาหวานไหวอีหลีไหมเออไหวเลือดสูสนอก กูคือ
พี่นิมนต์แม่
ห่มผ้าเลี้ยงบ่พอวัน
เครื่องหนึ่งเลยกับผืนนี้ละ
นิมนต์ขึ้นธรรมาสใช่ไหม
ผืนนี้ผมนั่งผิงไฟอยู่เนาะ
เอ๊ะเป็นอย่างเอา เขาเจ้าจะเอินธรรมาส
เจริญพรญาติโยมบัดนี้
ฮะ
อันไหนทำอ่ะ
เออเป็นอย่างเขาเจ้าจะเอินธรรมาส
เอา ขึ้นไปแล้วมัน
ขึ้นไปแล้วมันมีมาก
มาดใหญ่เด้ เออ มันต้องได้ โอ้ยขึ้นไปแล้วนั่งคนกราบคนไหวเนาะเขาก็เลยเอิ้น
ว่ามันตั้งเป็นเนี่ยเนาะ
เออมันก็เลย
มันมีมาก บ่ทำ
ฮะ
ไอ้เลี้ยงควบยิงมันธรรมะบวกกับไอ้อาสนะ เอิ้นใส่กัน
นี่เป็นมาด
แม่น
เออ
มาดหรืออาสนะมันก็เป็นหม่องห้องไหมครับ
เออ
หม่องห้องนี่ธรรมะแสดงธรรมะอยู่ทั้งอาสนะทั้งหม่องห้องแม่นธรรมะก็ยังไม่อยากธรรมะนั่นแหละครับ
ธรรมะธรรมาส
เรื่องจริงนี่เนี่ย
แต่ว่าอันนั้นเขาเรียกจริงแต่ว่าบ้านภาษาบ้านเราว่าคันขึ้นนั่งทั้งหันบัดทรงวางมัดเลยดิ
อันนี้ ครับ แม่นนี่เป็นรูปแขนออก
ไปนั่ง เออ
เนี่ย
แมน
มาดึงตึงขึ้น
เออ
เว้าไม่ก็เป็นรูปห้องสีแห้งไป
ไม่ห้องที่นั่นเนาะโม
เอออย่าไปเว้าเลี้ยงเพิ่นเถอะ
บ่เลย
<laughs> เว้าเลี้ยงกับของนี่
ว่ามัน
แต่นั่นส่วนพานยักษ์นั่น
วังเวง วิเวกวิโวเว
มันลูกติดพัน
มันยังท่านนี่เจ็ด
ไม่ไงจ้อย พุ่นพุ่นพุ่นไปพุ่น
พูดตัวกับอ้อมมาทั้งหมดตัวกับเขาอยู่ทั้งหลังไม่จะ
ไปนี่
ออก
สิยังอัน
เขาไม่
อยู่
นี้เมนเผา
ฟ้องออก
หนทาง
ผีได้นี่
กับเขาอยู่หนทาง
อันนี้มดมองกินดิ
บ่ทางนั้นทางนี้มันไม่ฟ้องออก
เออ
เออ
ไปทางนั้นแหละถึงแล้ว
กับเขาออกไปหนทางทางพุ่นเลย
ทางเวทีเออหนทางถนนเลย
เออ
รถอยู่หนทาง
จังสี่แล้วขนาดนั่งรี่อยู่ปานใดก็ยังอันนั่นอยู่ ว่ามันอย่างได้พี่น้อง
เออ
ทางนี้นั่น
ทั้งนี้เมม
เมนเผาผี
เออ
ชีวิตหมอลำมันเป็นจังซี่
อยู่ฝากไปเนี่ยจะจีเป็นหมองกิน
เออบัดที่นี่มองนอนพอวันก็แม่น
ถึงนี่แหละครับเมื่อนี้ก็ถึงนี่
มองเตา
เมื่อคืนก็นอนอยู่เม่นเหมือนกัน
เป็นจังไดเมื่อคืนคือได้ยินข่าวว่า
พระเจ้าว่าให้พิจารณามรณานุสติเพิ่นว่าพระเพิ่นว่า บ่ทันพ่อข้าวดอกเนื้อนางเรือทางพุ่นก็ฮือพื้ขึ้นมากอะ มันไปบ่เป็นไหมเสียงมันดังกว่าไปบ่เป็นไหม
เออ
อ่า
คือได้ยินข่าวว่ามีผู้มาบอกเลขบอกเบอร์อยู่คือบ่ได้
มันดัง
เมื่อมาบอกว่าถึงผีหัวหลอน
เออ
พี่มวนหล่อน
มันฟังแต่ว่าผีหลอกไหมพอ
เออมันหลอกอยู่ว่าติ
บอกผม60มือผมไปงานหลานนอนอยู่ห่มมะขามผู้เดียว ห่มมะขามติดกับเพียงวันเลยเนี่ย
เออ
60พะนะ ผีหลอกผมว่า คันถืออีหลีกูสิเฮ็ดบุญให้มึง
เออ
บัดทีนี้มันหลอกเฮาก่อนเฮาก็บ่เฮ็ดแล้วเฮาก็หลอกคืนแล้วบ่เฮ็ดให้พ่อมันแล้ว
ถ้ากับตัวมัน
แล้วบอกมันบอกบ่ถูกเนาะ
มันก็เท่ากับ
เออ
บ่ใกล้ยังเฮ็ดบ่ถึงแม้แต่ตัวเดียวซ้ำแหม
ตัวมันเคลื่อนตัว
เออ
พี่น้องยามมื้อเช้าพองวดก่อนผมบอกเพิ่นถูกเนาะ
เออ
ยามมื้อเช้ามาจมให้ผมว่าซั่นโอ๊ยปานนั้นว่าฝันแม่นจักเหลียวก็ยังว่าผีหลอกเนาะซั่นเนาะ
โอ้มันหลอกข่อยก็หลอกเจ้าตึมเด้อว่าติ
หลอกต่อเลยบ่เฮ็ดให้มันหลอกต่อ
เอ อ ที่หลอกก็ได้หลอก
นอนบรรยากาศ
ขึ้นตัวติ
เออ
มันเป็นไดนอนจังซี่มีแนวต้องนะศูนย์บ่
บ่ค่อยต้องค่อยซุนว่าคันสิเป็นเลขจากประสบการณ์ไปธุดงค์นำครูบาอาจารย์นี่ ส่วนมากเป็นประมาณตี 4ไปหาตี 3ไปหาตี
ลอกคอนสิ
สิ
4
แจ้งติพ่อ
แจ้ง
คันเขาเจ้าสิบอกมัน สมมุติว่าผมสิตื่นปึ๊บผมสิจำตัวเลขนั้นได้เลยบ่ฮู้ว่าเลขนั้นมาจากไสลางเที่ยบ่มีที่มา
บ่ฝันบ่ฝันบ่ป่วง
มีที่มาเที่ยหนึ่งมีที่มาเที่ยหนึ่งบอก88อันนั้นตรงเลย
อืม
ตั้งหลายปีแล้วล่ะบอก88ตัวเดียวขอรอเลย
คิดว่าสิว่า
อันนั้นเว้าให้ได้ยินใส่หูเลย88 เมื่อไปอันนำพระอาจารย์วางปีก่อนนั่นที่ผมไปอันธุดงค์อยู่อำเภอบ้านไผ่
โอ้
นั่นแหละ ก่อนสิเพิ่นสัญญาณระฆังตี 3:30ประมาณตี 3ประมาณตี 3:20น่ะกาเอาเด้
อืม
ก็บ่ได้เบิ่งนาฬิกาดอก บอก590มันออก509มื้อนั้น3ตัวกลับเอ้ย6ตัวกลับถือเต็มๆเลย แต่ว่าพอดีมันไปอยู่วัดมันบ่มีสัญญาณเน็ตเลยบ่ได้ซื้อเสียดายว่าซั่น
โอ้
ออก 509ปีก่อน
แล้วพ่อก็จะไปหาธุดงค์ดีเนาะเว้ยเนาะ
มันถูกติพ่อ
เออได้เด็กเด้
เออ
ไปนี่นอนอยู่ตรงรถบัสมือหนึ่ง
เออ
ตัวข่อยแล้วโซเฟอร์รถบัส
เออ
ขึ้นรถบัสนอนแต่รถบ่ทันได้สตาร์ท มารถสตาร์ทข่อยขนของอีลุงตุ้งนางลงจากรถข่อยว่ามันฮอดบ้านเจ้าภาพแล้ว สิไปหาหม่องนอน เมื่อเขาเล่น
เขาสิเดินทาง
เมื่อเขาเล่นอยู่สนมรถบัสสิสตาร์ทไปเดินทาง
เป็นบ้านอนตัวนี้ เออ
ผัดลงจากรถบัสมาแล้วบัดเดียวเบิ่งมันโรงเรียนหม่องเก่าอยู่อ้าว ก็เลยบ่ปากย่านอยากอายหมู่
บ่ทันได้ไปไสอยู่ว่าติ
เขาสิไปเหี่ยวว่าติมันผู้ถามว่าไปหยังว่าไปเหี่ยวติบัดนี้
เออ หมู่ถามก็บ่ตอบแล้วเจ้าของยังเป็นบ้านอนกำกึ่งอยู่เนาะ
แม่นคัน
ยายเจ้าสิไปไสว่าซั่น ก็เลยเอาของขึ้นไว้หม่องนั่งนอนต่อ ที่แรกขึ้นไปรถนอนนั่นเขาบ่ทันได้สตาร์ทมันบ่ล่ะ บัดเป็นจังทุเทียมันฮอดบ้านเจ้าภาพแล้วมันหุ่มยาขึ้นมันสิรถสตาร์ทอยู่เด้ ก็ได้ขนของลงบัดนี้
อืม
เจ้าของขึ้นไปนอนแต่เตยล่าแล้วมันบ่เตยล่าแล้วขึ้นไปนอน บัดเขาสตาร์ทรถจะได้จังว่ารถ ขึ้นว่ารถสิฮอดบ้านเจ้าภาพแล้วอ่ะนะ เก็บของอีลึงตึงนางลง
แล้วตัวบ่ใจแล้วตัวบ่ใจเงินเขา
เขาก็เขา
ได้เงินแท็กซี่เห็นไหมเอ๊ะขับรถนิ่มมาดิ
เออ เออ อันนั้นบักยุ
บริวารปีก่อนอยู่บ้านนั่นหลวงพ่อก็สิเป็นพระบวชไม่ได้ว่าง2-3พรรษานี่ล่ะอาจารย์จนว่าให้ว่าพระอยู่ในลานถ้ำแปะหน่อยนี่พาหัวจนว่า ตีละครั้งทำวันแลง6 โมงมีเล่าบาทออกมานำไหม
เออ
เราเว้าหลวงอาจารย์เราเว้าอีหลีเด้อไปเอิ้นแต่แม่องค์นี้คือบ่ตื่นนำหมู่พะนะ
เออ
ก็ตอนในขณะที่ไปเอิ้นอยู่เลยเราก็เว้าบ่แม่นออกมาเอาบาตรมาพร้อมเลยเอาบาตรมานำอีหลีแม่6 โมงกว่าแม่
6 โมงแลง
ย่างโปงเลงโปงเลงมาพากันหัวว่าซั่นพระ
อันนี้ แต่ตอนบวชไปเข้าปริวาสก็เป็นคือกันเป็นแน่สุหม่อง
คันน่ะ เออ
เป็นบ้านอน
สิบิณฑบาต6 โมงแลง
แม่น
สิบิณฑบาตตอนทำวันแลง
แต่นอนตอนเข้า
เออ
นอนช่วงบ่ายก็ตื่นมามันหลงบ้านคือไอ้ผู้เฒ่าวันว่า
ห้วยเขียนผ่ามาอย่างดีพุ่นแล้ว หอบบาทใส่ซะเต็มยศ อันซุ่มพระอาจารย์นั่งเรียกกันใส่ไรห้วยห้วยห้วยสิไปทางไร
มันหลงเนาะ
สมพ่อผู้เฒ่าว่าอย่านอนยามมื้อแลงเด้อมันสิเป็นบ้า
นอน
เป็น
นอน
นอน
บ้านนอนล่ะเนาะ
ยามแลงตื่นขึ้นมันหลงบ้าน
เออ
เป็นบ้านนอนสงลงเสียงเหลงแล้ว
เป็นทรงหลงเสียงเหลง อย่างอันนี้ก็เคยเป็นบ้านอน
นอนยามเว้นแต่ว่าบัดลุกขึ้นเพิ่นค่ำแล้วนี่แหล้ว
มันเคยถือขึ้นตัวเป็นเด็กน้อย นอนตื่นขึ้นนั่น อันชวนไปเบิ่งเขาเจ้าอั่นขอพี่ขอน้องไปเบิ่งอันนี้ไหมไปเบิ่งงานศาลเจ้านี่ไหมงานน้องสองห้องนี่ไหม พ่อแม่เพิ่นบ่พาไป
มา
ตื่นยามมื้อคืน บัดลุกขึ้นจักอีพอเราเพิ่นไปเล่นอยู่เรือนพี่น้อง <coughs> แต่กี้มันเป็นทางซอกหลีกเด้ปัจจุบัน ทางซอกหลีกป่าต้นคันม้อนเนาะ
ใส่อยู่ในเมี่ยงนั่นเลย
มันบ่เป็นหนทางใหญ่รถแล่นได้คือซุมื้อนี้เด้
อยู่ไส
จ้า
ย่าง ลงเรือนเนาะประตูเงือกบันไดเงือกไหม
อืม
ค่อยลงได้ไหม เออ ลงงับประตูลงมาแล้วลงบันไดแล้วย่างนำทางไป
เออ
บัดนี้
ลงแบบไหนนี่ว่าติ
เฒ่าพอแล้วนั่งเล่นอยู่เทิงเขาเจ้าก็ไต่ตะเกียงโซกันอยู่ บักลาไปหยังพุ่นน่ะ ไผกล้าขึ้นไหม
อืม
น้อยๆจัก5-6 ปีนี่แหละผู้เฒ่าว่าก็พ่อเซ่อๆนี่แหละ มาอุ้มเอาเป็นบ้านอน ยามมื้อแลง อย่างแนวหมู่นี้
เคยมีประสบการณ์ผีเสียงบ่ ทางพุ่น
บ่
โอ้ยมีชายผมล่ะเจริญบ่นุ่มผีเสียงเท่าซุมื้อ
โอ้
ประมาณบ่าย 3นี่แหละ เป็นเด็กน้อยซ่ากันกับเล่าเนาะเด็กน้อยสามคนอยู่ป.2 ป.3นี่แหละ อันเราสิคำอีแม่มันไปเอิ้นกันมาหาอาบน้ำกินข้าวใช่ไหมปะนะไปเอิ้นกันเราบ่เห็นผู้หนึ่งบ่เห็นพี่น้องสามคน
เออ
มาสองคนจักอยู่ไสวะนะ แต่ที่นี่ได้ยินได้แม่ฮ้องขึ้นบางแง่ไปเอิ้นเท่านั้นเท่านั้นเท่านี้มา เขาเสียงมันล่ะได้ยินวางที่ล่ะ
เออ
พากันนำหาบัดนี้นำหา
ไปดูหมอติ
บ่ได้ดูหมอได้คือนำหาอย่างเดียวเลยนำหาใต้ตะเกียงใต้หยังก็ย่างวนอยู่หั่นล่ะ หาบ่มันน้อยๆรอบเด้คนมันสัก20 30คนพุ่นเนาะมาหาแม่นหาไปนำหม้องสุดแลนเล่นไสเพิ่นก็พาเพิ่นไปหมด
อายุเฮียนล่ะ
บ่เห็นจักหม้อง บัดกำลังสิมาเว้ากันความใหม่ประมาณทุ่มกว่าน่ะ ย่างออกมาจากซ้อมเขาอยู่ใต้รางเฮียนแหม
เออ
ไปอั่นซ้อมเขาน่ะไปเปิดเบิ่งวานผู้ที่10 ไปก็มีแต่ถุงข้าวถุงเดียวตั้งของบอกอยู่ในซองข้าวน้อยๆ
โอ้อันนี้เนี่ยกี้เนี่ย
แม่นแม่น ซอมข้าวอยู่ใต้ล่างเรือน
บอกก็นั่งอยู่ทั้งใต้มันเหรอ
แม่นอยู่ข้างเรือนซะเป็นทึบเป็นเพิงแล้วมันมีซอมข้าวบ้านเฮาเอิ้นซอมเนาะ
เออ
เหล้านั่นล่ะแต่มันเหล้าน้อย
เอาหน่อย
เลยเอิ้นซอมกับประตูไม้ไผ่ประตูท่าขี้ควายนี่แหมสมัยเก่าเปิดออกมาผู้ใดก็ไปแย่งเบิ่งหั่นเนี่ยไฟฉายก็มีไปแย่งเบิ่งหั่นบ่เห็นอยู่มีแต่ถุงปุ๋ยกับด่างแหล่น้อยๆเนี่ยกับไส้ห่าง บัดพากันเว้ากันเนี่ยไม่โสกันเอาเหล้าเอาหยังมาแพงสู้กันแล้วย่างออกมาจากซอมเลยแหม
เออ
พากันฮ้องว่าซั่น ความมีแม่ละว่าอีหลีไปเล่าตอนละวานเขาเสียงมันน่ะล่ะว่าจั่งซี้ บ่เล่าว่าผีเสียงแล้วว่าเขา